สวัสดีครับผมแอดพัดมีโคราชนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำ สูตรดับล่างนะครับ ดับทุกหลักนะครับสูตรใหม่ ทั้งหมดมี4สูตรนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ชมนะครับพร้อมวิธีคิดนะครับ เดี๋ยวเราไปดูทีละสูตรเลยครับ ชุดนี้เป็นดับล่างนะครับ สูตร A เดินประมาณ10กว่างวดครับ ยังไม่หลุดนะครับ10กว่างวดเลย นะครับ9 7 0 0 1 9 6 1 5 1ออก9 7 7ออก3 9 2ออก7 3 6ออก1 9 6ออก0 5 2ออก5 6 9ออก1 8งวดวันที่16พฤษภาคม2564นะครับดับล่าง3นะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11งวดที่11จะผ่านหรือเปล่าเราก็ต้องลุ้นนะครับ ว่าลูกกลมๆของกองสลาก มันจะให้ดับหรือมันจะให้เด่น แต่สูตรตามสูตรเนี้ยดับนะครับ3ดับ3นะครับ วิธีคิดนะครับ ก็จะใช้นี่นะครับหลักแสน ก็คือเลข5นี้นะครับ ไปบวก8คงที่นะครับ5บวก8นะครับ5บวก8คงที่5บวก8เท่ากับ13 3ตัวนี้นะครับบวกแล้วได้13นะครับตัวได้2ผลลัพธ์2ตำแหน่ง เราก็จะใช้ผลลัพธ์แค่เลข3นี้นะครับมาดับทำการดับล่างทุกหลักนะครับเลข3ตัวนี้ก็คือตัวนี้นะครับ วิธีการคิดผมก็ รวมเด่น ล่างทุกหลักเลยนะครับ ว่าแล้วก็ทีนี้ผมก็มานับคะแนนปรากฏว่าเลข3มันได้คะแนนน้อยสุดผมก็เลยหาเฉพาะดับที่เป็นดับล่างนะครับที่เป็นเลข3นะครับ ต่อไปเราไปดูชมสูตร B กันต่อนะครับ สูตร B นะครับ3ออก70 3ออก19 3ออก15 1ออก97 4ออก39 5ออก73 6ออก19 2ออก05 0ออก56 3ออก18งวดวันที่16พฤษภาคม2564นะครับ ดับล่างก็ได้เลข3อีกนะครับ สูตรนี้นะครับจะเป็นสูตรยาวเกินกว่า10งวดนะครับถ้าเกิดว่า ลองคิดย้อนหลังเพิ่มขึ้นไปอีกได้นะครับ สูตรนะครับ วิธีคิดก็จะ ไม่มีอะไรมากครับ สูตร ก็คือ ใช้ หลักหมื่นนะครับ แสนหมื่นหลักหมื่นก็คือเลข0นะครับตัวนี้นะครับ ศูนย์ก็ไปบวกกับ3คงที่นะครับ นี่นะครับ0ตัวนี้นะครับ0โยงขึ้นมาแล้วก็เอาไปบวก3คงที่นะครับ0บวก3เท่ากับ3นะครับ เลข3ตัวนี้ก็คือจะเป็นดับล่างประจำงวดวันที่16พฤษภาคม2564นะครับดับทุกหลักเลยนะครับ เดินมา เกิน10งวดนะครับสูตรนี้ครับแต่ผมจะคิดแค่ย้อนหลังแค่10งวดนะครับ แสนหมื่นนะครับหมื่นบวก3คงที่ หมื่นบวก3คงที่เท่ากับดับล่างทุกหลักนะครับ3ต่อไปเราไปชม สูตร C ต่อนะครับ สูตร C นะครับ4ออก70 6ออก19 0ออก15 6ออก97 8ออก39 1ออก73 6ออก19 6ออก05 1ออก56 3ออก18วันที่16พฤษภาคม2564นะครับ ก็ดับ3อีกนะครับ ทีนี้เราไปดูวิธีคิดกันครับ ก็จะใช้หลัก นี่แสนใช้หลักหมื่นนะครับ เลข0แสนหมื่นพันใช้หลักพันนะครับ คือเลข1แล้วก็ใช้หลัก10บนนะครับ คือเลข7เอา0บวก1บวก7นะครับเท่ากับ8 8ไปบวก5คงที่นะครับ เท่ากับ13เลข3ตัวนี้นะครับเอาเฉพาะตัวหลังนี้นะครับมันก็จะคือดับล่างตัวนี้นะครับ ทุกหลักนะครับ ผ่าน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  ผ่าน เราก็ลุ้นกันครับว่ามันจะมาหรือไม่มา แต่ว่ามันชนกันที่ ผมเคยเห็นนะครับชนกันหลายๆสูตร สูตรดับนะครับชนกันหลายหลายบางทีมันก็หลุดได้นะครับ ชนเป็น10สูตรก็ยังมีนะครับมันแล้วแต่ดวงจริงนะครับ การคิดเลข บางทีมันก็เข้าบางทีก็ไม่เข้าเราต้องทำใจนะครับ เราต้องยอมรับกับมันให้ได้ งวดนี้ไม่ได้งวดหน้ามันก็ต้องได้ เรา ต้องพยายามครับ ต่อไปนะครับเราไปดูสูตร D ต่อนะครับ D 2ออก70 8ออก19 9ออก15 8ออก97 2ออก39 9ออก73 6ออก19 7ออก05 7ออก56 4ออก18งวดนี้นะครับ16พฤษภาจะดับอยู่หรือเปล่าเลข3นะครับชน4สูตรแล้วนะครับ เราไปดูวิธีคิดกันเลยครับ ผมก็จะใช้แสนหมื่นพันร้อยนะครับหลักร้อยคือเลข2บวกหลัก หน่วยล่างนะครับ คือเลข8 2ครั้งนะครับ2บวก8บวก8 8บวก8เท่ากับ16 8บวก8เท่ากับ16 16บวก2 17 18ได้18นะครับ8ตัวนี้นะครับไปบวก5คงที่นะครับ เท่ากับ13 8ตัวนี้นะครับตัวหลังเนี่ยไปบวก5คงที่เท่ากับ13เลข1ไม่เอานะครับเลข3ตัวนี้ครับก็คือ สูตรดับล่างนะครับคือเลข3สูตรนี้ก็จะเป็นสูตรที่ยาวลองจากสูตร ดับล่างสูตร B นะครับ โอเคครับ ขอให้ทุกท่านประสบผลสำเร็จนะครับ